อย่างชอบเลยฝีมือขึ้นสนิมก็มา
โอเค คุณดุทีมไม่เดินกับพี่หมาเลยอ๋อไม่ถูกแล้วเพราะพี่หมาตัวล่อกระสุน <laughs> ที่ มีน้องคนหนึ่งยังไม่ได้
เอ้ยมันมีคน
เฮ้ยอ้าวนั่นไงนั่นไง
โดนรถชนโดนเอา
โอ้ยตัวเดอะแบกเราโดนด้วยเอ้ยเดอะเอ้าน็อกอะไรล่ะน็อก ไหวเปล่าให้พี่ช่วยไหม ไหนพี่ไม่เจอเลยเนี่ย
อย่าเสี่ยงอันตรายข้างหลัง ข้างหลัง
โอ้ยข้างหลังเหรอ
เนี่ยตรงต้นไม้ ผมเตือนพี่แล้วนะ
เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อม มันอ้อมมันอ้อม
จังหวะนี้นะ โอ้ไม่ต้องตั้งก็ได้
สวยแล้วทำไมมาเยอะจังอะ เอ้ยเวทกับเอ้ยไม่ตายเฉย <laughs> พี่จะมาทำฟรีไฟเต็มตัวแล้วจะโหดโชว์ มีไหมมีเฮ้ยมีอีกมีข้างหลังมีอีก อยู่วะ อยู่วะ เฮ้ยเดี๋ยว ดิเจอแล้ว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 อยู่ดิ เฮ้ยมีอีก มีอีกมีอีกโอ้ โอ้ help me help me please help me พี่จะมาทำฟรีไฟเต็มตัวแล้วจะโหดโชว์ ไปด้วยครับไปด้วยครับไปด้วยครับโหโคตรเจ็บเลยต้องรีบไปแล้ว เจ็บจัด เจ็บจัด ยาหมดแล้วครับตอนโอ้ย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 เรียบร้อยหนีไปหนีไปไม่ต้องห่วงพี่โพไซดอนหนีไป เรียบร้อยยาหมดฮะ รอยิงรอยิงมันเดี๋ยวไหมรอยิงมันไหม
อะไรเปิด โอ้ยดาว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 เลยพี่หมา
โอ้ยมันกำเอ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งข้างหลังซิกแท็บอยู่ข้างหลัง โอ้โหเรียบร้อย <laughs> แถวนี้มีคนป่าวะเสียวๆอะเสียวๆอะ เฮ้ยมีคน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 ตีหนึ่งตีหนึ่ง เฮ้ยเป็นกับเอ้ย help me
เปิดหัวมาเลยพี่หมา
พี่โดนแล้ว help me กลางไอวอลกลางไอวอลก่อนโอเคชุบพี่ก่อนโอเคโอเค
เกม จ้า
โอเคโอ้ย thank you very much โหรอดเอ้าเอ้ยโดนอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โห no ไม่ทันนะเดี๋ยวไปสองกันเหรอเฮ้ยเรามีข้างหลังมีข้างหลังตามไป เดาๆไว้น่าจะเจอใครหรอก เฮ้ยมีคนมีคนมีคนพี่เจอแล้วมีคน ทุกคนทางนี้ทางนี้มันแอบอยู่หลังหินมันแอบอยู่หลังหินหลังบ้านเอล
เฮ้ยพี่หมายิงไม่ได้พี่โคโน่
โอ้ยเอ้าพี่โดนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว อ๋อเป็นพิษโอ้โหกำแล้วมันยิงเผ็ดกำแล้วมันยิงเผ็ดยิงเผ็ด ปืนพิษใส่เรียบร้อยโอ้ไม่ใช่มันมีข้างหลัง มันมีข้างหลังเว้ย โคซวยมันมีหลังบ้าน